ดูนะครับปลากดมันกัดกันนะครับ ดูนะครับ มันกัดกันแบบนี้เลยครับอมไปทั้งหัวเลยครับ กัดมันเป็นชั่วโมงตั้งแต่ผมปล่อยมาครับมันยังไม่เลิกกัดกันอีกครับดูครับ จนเลือดเต็มปากเต็มหางเป็นแผลหมดแล้วครับ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงกัดกัน ดูครับ กัดหางกัดปากครับกัด ท่านผู้ชมท่านไหนที่รู้นะครับ รู้ว่าสาเหตุที่มันกัดกันเพราะอะไรก็ คอมเมนต์บอกทีครับ สงสัยมากสงสัยมากจริงๆว่าทำไมมันถึงต้องกัดกันนะครับ ทั้งที่ มา โดนจับขึ้นมามันก็น่าจะหวาดกลัวน่าจะนี่นะครับ น่าจะกลัว แต่นี้คือจับมาสดก็ไม่กลัวคนด้วยครับ ขนาดผมยืนถ่ายคลิปถ่ายภาพก็ยังกัดกันอยู่ครับ ผมก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมมันต้องกัดกัน โอเคครับ ก็ <laughs> ใครรู้ช่วยตอบทีครับ โอเค